One day วันแม่วันนี้นะคะก็พาคุณแม่มาดูหนังนะคะตอนนี้คุณแม่อยากกินกาแฟเราก็รีบลงมาซื้อกาแฟให้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะซื้อตัวหนังเรียบร้อยแล้วเป็นรอบ สิบเอ็ดโมงนะคะกำลังกลับขึ้นไป ประทับใจไหมคะ
กำลังงงอยู่ค่ะและเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ
เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
กำลังงงอยู่ค่ะว่า กำลังคิดว่าจะโดนเลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
รอบดูหนังรอบ สิบเอ็ดโมงนะคะตอนนี้ก็เราแวบมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเซอร์ไพรส์คุณแม่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเราเตรียมของขวัญไว้ให้ด้วย ไปค่ะเดี๋ยวไปดูหนังกัน เดี๋ยวโชว์ตัวหนังก่อน เหมาโรงให้เลยนะคะ ความรู้สึกหลังดูหนังจบเป็นยังไงบ้างคะ ปวดฉี่ค่ะ <laughs> พาคุณแม่มาเดินตลาดสดสุรินทร์นะคะ ไม่ได้มานานมาก
เอาปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ ระดับหนึ่ง
ใช่ไหมอยู่ๆก็ได้ลูกเขยคนเล็กเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้คือเรามาถึงบ้านแล้วนะคะแต่ว่ายังหาโอกาสให้ไม่ได้เลยยังหาโอกาสเซอร์ไพรส์คุณแม่ไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ก็ถูกใช้มายกซีแพคอยู่หน้าบ้าน ลูกสาวนะแม่ลูกสาว เราไปตามดูกันค่ะว่าตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนทำอะไร
ไม่มีอะไรกินแล้วพอแล้ว มืด
ตอนนี้นะคะกำลังเตรียมหมอนสำหรับไปทำบุญอยู่นะคะ หมอนเย็บมือนะคะลายสวยมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสามารถสั่งซื้อนอกรอบหรือสอบถามราคาได้เลยนะคะ ไปกัน
เอากล่องได้ไหมแม่เลยลูก แม่ตบแล้วแตกแล้ว อะไร
สวัสดีวันแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ซื้อให้แต่ลูกลูกซื้อให้มั่ง จบคลิปเลยแล้วกันนะคะบ๊ายบาย